เส้นน้ำเราจะต้องผสมหมึก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหม อันเนี้ยมิมเพิ่งจะทำคลิปเกี่ยวกับเส้นน้ำไปเหมือนกันนะหน้าช่องลองกลับไปดูได้นะ แต่อันเนี้ยมิมจะอธิบายให้ฟัง เส้นน้ำอ่ะมันคือเส้นที่เราทำเพื่อเหมือนอาจจะเป็นการร่างเอาไว้ หรืออาจจะทำเพราะว่าเราต้องการให้มันมีมิติของเส้น ทีนี้มิมจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นงานเอ่ออะไรดีเต็มหลัง ตอนงานเต็มหลังเนี่ยบางทีเราอาจจะเดินเส้นครั้งเดียวไม่จบทั้งหลังอย่างเงี้ย เราเป็นช่างสักเราจะต้องมีการแก้ปัญหาหน้างานว่าเออเราจะทำยังไงดี บางทีลูกค้าอาจจะเอ่อดูแล้วน่าจะทนไม่ไหวในการเดินเส้นทั้งหลัง หรือบางทีเราอาจจะไม่ไหวในการเดินเส้นทั้งหลัง เพราะมันใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผลสุดท้ายแล้วอะคือเราไม่น่าจะจบในการเดินเส้นหลังทั้งหลังนั้น เราอาจจะใช้วิธีการเดินเส้นน้ำ การเดินเส้นน้ำอ่ะมันคือการร่างงานออกมาให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อน แล้วในครั้งถัดไปพอตอนที่เราต่องานเราจะได้ต่องานง่ายขึ้น ทีนี้คำถามก็คือว่าเราจะต้องใช้หมึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคำตอบคือไม่นะคะ เราจะใช้หมึกประมาณหนึ่งหยดสองหยดสามหยดสี่หยดห้าหยดขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นสไตล์แบบไหน ถ้าเราเป็นสไตล์แบบว่าอ่อนจะจัดเลย เพราะว่าเราจะทำงานสไตล์ที่แบบ realistic ที่ต้องการแบบเส้นเส้นไม่เยอะมากอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้ประมาณสักหนึ่งหยดสองหยดสามหยด แต่ถ้าเราทำงานสไตล์แบบเอ่ออะไรดีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเราอาจจะหนักไปทางเข้มหน่อยเราอาจจะใช้ประมาณสักสี่หยดห้าหยดก็ได้นะเดี๋ยวมิมจะผสมให้ดูด้วยพอตอนที่มิมหยดลงไปมิมก็จะหยดลงไปเลยประมาณสัก สามสี่ หยดในกรณีฝาไซส์ M นะแต่ถ้าเป็นในกรณีฝาไซส์ L ก็เอาสักประมาณ ห้าหก หยด สาม สี่ ห้า เอาสักประมาณห้าหยดนิดๆแล้วกันอ่ะทีนี้พอตอนที่เราใส่ใส่เอ่อหมึกเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ใส่น้ำลงไปน้ำตัวนี้จะเป็นน้ำดื่มก็ได้น้ำเกลือก็ได้น้ำยามิกสีก็ได้แต่มิมแนะนำเป็นน้ำยามิกสีนะน้ำยามิกสีเดี๋ยวมิมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูเป็นตัวนี้ที่มิมใช้ประจำแล้วก็น้ำเกลือเป็นน้ำเกลือตามร้านขายยาได้เลยหรือว่าถ้าเป็นน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยก็เอาน้ำดื่มเป็นขวดใหม่อะน้ำดื่มสะอาดอะไม่ใช่แบบน้ำประปาน้ำในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออเอาเป็นน้ำที่มันเป็นน้ำดื่มนะคะพอตอนผสมเราก็ใส่ไปแบบนี้แต่จริงๆไม่ต้องใส่ให้มันเต็มจนล้นก็ได้นะเพราะว่าเราต้องคนการผสมหมึกเส้นน้ำคร่าวๆก็ประมาณนี้นะส่วนใครสนใจเรียนสักลายออนไลน์นะแอดมาบ้านเขียวได้ แอด I A M M I M แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักลายออนไลน์นะในคอร์สเรียนออนไลน์จะมีสอนเกี่ยวกับพวกเส้นน้ำเส้นจริงอะไรพวกนี้ด้วยนะแล้วก็จะอธิบายลงไปลึกมากกว่านั้นอีกว่าเออทำไมเราต้องมีเส้นน้ำแล้วทำยังไงเทคนิคทำอ่ะมันทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าการทำเส้นน้ำอ่ะคือ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเดินล่างๆเฉยๆแต่ผลลัพธ์บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะบางทีมันอาจจะเข้มเกินไปบางทีมันอาจจะอ่อนเกินไปบางทีมันอาจจะติดแน่นเกินไปหรือไม่ติดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีเทคนิคด้วยถ้าใครอยากจะมารู้เทคนิคลึกๆว่าเออทำยังไงอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาคุยกับมิมได้ในคอร์สเรียนออนไลน์นะ